เสียงดังดีจริงๆเลยนะ
ใช้ได้นะ
ฮะ
ในราคาแค่นี้ถือว่าใช้ได้นะคะ
เราก็
ค่ะ
4,000เนาะ
ไม่เกิน 4,000
ไอ้แล้วไมค์เราจะเชื่อมไมค์ได้ไงฮะตัวนี้
เราสามารถไมค์เนี่ยเดี๋ยวมันมี receiver ไมค์หรือจะใช้ไมค์สายก็ได้นะคะแล้วก็มาต่ออันนี้เป็นที่วางไมค์
เสียบตรงนี้ได้ ที่วางไมค์ นี่นะฮะ
อย่างเงี้ย
วางไมค์ได้แต่ต้องซื้อเพิ่มนะ
แต่มัน ต้องซื้อเพิ่มเพราะว่าตัวนี้ สอน
ลูกค้าเยอะเลยเว้ย
หันหน้าทางอื่น
นี่นะฮะโอ้โหลูกค้ารอกัน
นะคะ
เพียบเลยเนาะ ลูกค้ามาแบบขาย
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
นะ โอ้โหแบบ ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งดี
ก็ได้เรื่อย
แล้วปีใหม่ที่ผ่านมาได้หยุดไหมฮะ
ๆหนูเกาะลำโพงอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
แล้วหนูก็แบบวันนั้นหนูไม่มีแรงเลยหนูจะตายอยู่แล้วหนูก็บอกว่า ลูกค้าคะแม่ค้าจะตายก่อนได้ใช้เงินไหม
ต้องหาเวลาพักมั่งนะฮะ
ค่ะยังไม่ได้หยุดเลยค่ะตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยค่ะ
เหรอเดี๋ยวก็หยุดสงกรานต์อยู่ไหมเนี่ย
หนูอยากหาอยู่เหมือนกันแต่บางที
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
พอเราจะหยุดลูกค้าโทรมาก็อ่ะไม่หยุดก็ได้
นะคือมาเอาของให้ลูกค้าเนาะ
ค่ะ
นะอย่างนี้ต้องติดป้ายไว้ต้องติดป้ายไว้หน้าร้านหรือว่าลงในไลน์ไว้แบบไลน์ออฟฟิศอะบอกขอหยุด10 วันวันไหนถึงวันที่ไหน
แม่ค้าก็งกไง
บอกล่วงหน้า
พอบางทีแม่ค้าก็งกไงเอาอยู่บ้านก็ไม่ได้ตังค์ขายของดีกว่าได้ตังค์
ขายของดีกว่านะ อ่ะมาดูสเปคนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะ
ได้ค่ะคือตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่นะเป็นระบบที่โอเคเลยแต่เขาแค่ไม่ได้ใส่มาเดี๋ยวเอปิดนี่ก่อนนะบางทีมันแสบตานะคะ
อ่า อ่า
ตัวเนี้ย จะมีฟังก์ชันใหม่ๆเลยคือ1เป็นบลูทูธเอาแฟลชไดรฟ์ออกก่อน
อ่า
AUX คือต่อสาย เข้าคอมทีวี DVD อันนี้นี่ต่อสายใช้สายช่องหูฟัง
อ่า
นะคะ กดอีกทีนึง FM กดอีกทีนึง บลูทูธจูนได้เลยแฟลชไดรฟ์ก็เสียบไปเลย
อืม อ่า
นะคะแล้วก็มีการ์ด ใส่การ์ดไมโครได้
อ่า
นะคะ มี EQ แต่งเสียง
อ่า
มีอ่ะติดมาลูกติดลูก เดี๋ <laughs> ยวไอเขาลูกเอ้ย มาแล้วนะคะ มี EQ แต่งเสียงนะคะแล้วก็ มีไมค์ PRI มีไมค์ PRI คือ เดี๋ยวหนูให้เขาเบาเสียงก่อน
อ่า ไปทางนู้นนะฮะ เราก็มาหันทางนี้นี่
นะคะ ไมค์ PR
แต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่ให้ลูกค้าเขาลองเต็มที่เนาะเราไม่เป็นไรเราก็ตะเบงเสียงไป
ค่ะ ใช่ตะเบงเสียงไปเรื่อยๆนะคะ
ลูกค้าคือพระเจ้า
เราหนีตรงนี้ดีกว่าเพราะเราเข็นได้ <laughs> เราเข็นได้เรามีล้อ
<laughs> โอ้เราเขียนได้นี่
มาอยู่มุมนี้ดีกว่าเราหนีเสียงหน่อยนะคะ
ฮะ
แหมของมันดังดีจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยโอ้โหดังมาถึงนี่เลยนะฮะ
นะคะอันนี้ EQ แต่งเสียงความละเอียดเสียงเสร็จแล้วตัวนี้มีอัดเสียง REC อัดเสียงได้ อัดเสียงก็คือ เวลาเราใช้ช่องไมค์เนี่ย
ฮะ
แล้วเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปอ่ะแล้วเราพูดผ่านไมค์อ่ะ
ฮะ
เสียงมันจะเข้าไปอยู่ในนี้เหมือนสื่อการสอนอะไรประมาณ
อืม อ๋ออัดเสียงวน เนาะ
เสียงอ่ะที่เราพูดทั้งหลายน่ะมันจะเข้ามาในนี้
แล้วมันอัดได้นานไหมกี่วิเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับอีนี่ไงว่าไอ้เนี่ยเรากระจิก
โอ้ เอางั้นเลยเหรอ
กี่จิกใช่
ถ้าเกิดนี่มา64กิกไม่ใช่อัดเป็นชั่วโมงเลย
เอาสมมุติว่า พี่หน่องเนี่ยประชุมเนี่ย
ฮะ
เสียบแล้วพูดไปเนี่ย
อ่า
วันนี้พูดไปชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
เสร็จแล้วพอพี่หน่องหยุดพูดเนี่ย
อ่า
มันจะกลายเป็น record หนึ่งเป็น
อ่า
record ที่หนึ่ง วันที่สองพี่หน่องมาพูดใหม่
ฮะ อ่า
ก็จะกลายเป็น record ที่สอง
เออ
record ที่สาม record ที่สี่ตามความจุของตัวนี้
โอ้โห โอ้โหอย่างนี้อะไรนะหลวงพ่อที่เขาเทศน์อ่ะเขาก็วนได้
ใช่ใช่ถูกต้อง
เทศครั้งเดียว
ใช่
แล้วต่อไปก็เปิดให้ญาติโยมฟังตลอดเลย
ใช่ใช่
โอ้โหดีเลย
นี่คือการอัดเสียง
ฮะ
แต่อันนี้คือไมค์ PRI
ฮะ
ก็เหมือนเดิม ไมค์ PRI ก็คือกดลงไปพูดไมค์เดี๋ยวเสียง drop หยุดพี่ก็เพลงขึ้น
อ๋อประมาณนั้น
เป็นโหมดอีเวนต์
ฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะ
เสร็จแล้วก็
อันนี้มีเยอะไหมเนี่ย เรา present ซะขนาดนี้แล้ว
<laughs>
<laughs> ฮะ เดี๋ยวลูกค้ามาอีกเป็นร้อยตัวทำไงเนี่ย อะ
ขนาดหนูไม่ได้รีวิวหนูก็ขายดี <laughs>
เออนั่นสิ
เพราะว่าราคามันแบบ
เออ นั่นสิ
มันจุ๋มจิ๋มมากๆอ่ะ
นะ
มีแบตด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย twin บลูทูธได้ด้วยนะ
สองตัว
ใช่เนี่ยมีโหมด
โอ้ สองตัวซ้ายขวาได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะเนี่ ยมีโหมด TWS ด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รุ่นเก่าไอ้ที่จะมีโหมด
อ่า อ่า
TWS เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม
ก็คือทำเป็นสองตัวได้เลยเชื่อมต่อ่กัน
่ ใช ใช่
โอ้โห
แล้วลองดูคิดดู คู่หนึ่ง TWS กันไม่ถึงหมื่นตัวขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมคะ แล้วมาเปิดไฟอีกโอ้จัดงาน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 อย่างเงี้ยนะคะ
นะ
แล้วก็ อ๋อพี่ถามหนูใช่ไหมว่ามีเยอะไหม
เออเยอะไหม
หนูก็ว่าหนูมีสัก100 ตัวมั้ง
100ตัว
น่าจะ
อ่ะโอเค100ตัวพอได้เนาะ100ตัวพอได้ถ้าหมดแล้วหมดเลยใช่ป่ะ
<laughs> โอ้โหขาดทุนนะพี่
อ่านะ
<laughs> อันนี้เอามาอันเนี้ยเขาเรียกว่าเอามาตอบแทนบุญคุณลูกค้าที่อุตส่าห์มาช่วยซื้อเรา
โอเค นะ
ใช่ไหมคะลูกค้าเนี่ยคือเขามีบุญคุณกับเรานะจริงๆแล้วที่เขาอุตส่าห์เชื่อใจเราซื้อเราอย่างเงี้ยก็เลยมาจัดโปรเล่นๆบ้างเหมือนคืนกำไรเนาะ
อือหือ นะ โอเค ประมาณ100ตัวเนาะ
100 ตัว
100ตัวนะ อ่ามา
<laughs> 100 ตัว
เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็ เสียบไฟเนาะ
ฮะ
อะแดปเตอร์เสียบไฟใช้ไฟ 15 โวลต์
ฮะ
volume เสียง
อืม
แหลมเสียง เบสเสียง Echo ไมค์ volume ไมค์
ฮะ
นะคะ EQ แต่งเสียงอ๋อพี่ขา ในระบบบลูทูธเนี่ยหนูพบว่า หลายคนบอกว่าเอ๊ะ วันแรกมันดังดีมากเลยว่ะ
อืม
ทำไมวันที่สองเนี่ยเสียงมันเบาลงหนูก็บอกเอ๊ะมันได้ยังไงอ๋อพี่เขาแบกมา มือถือบางรุ่นเนี่ยเวลาเราจูนบลูทูธแล้วเนี่ยแล้วเวลาเบาเสียงแล้วเราเบาลง
ใช่
มันไปดึงระบบไอ้ตรงเนี้ยให้มันเบาลงไปด้วย
เบาเสียงในมือถือ
เบาเสียงในมือถือแต่มันไปดึงระบบตรงเนี้ยให้เหมือนเราเบาเสียงเพลงเช่นตรงเนี้ยค่ะ สมมติเราเสียบอย่างนี้อยู่
เหมือนกับมันมิ้วอะเนาะอ่า นะ
Oppo Vivo ที่เจอ
อ่า
เนี่ยมันลงอย่างเงี้ยมือถือบางรุ่นเนี่ยเวลาเรากดลงเนี่ยมันลงมาด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะ กด next ขึ้นไป
กดขึ้นไป
นะคะกด next ขึ้นไปนะ
อ๋อหมายถึง มันมี volume ตัวนี้ด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
ใช่แต่ของหนูอะเป็นมือถือ iPhone ไม่ลง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ของแฟนหนูเป็นเสี่ยวมี่ไม่ลง แต่มันเป็นเฉพาะบางบลูทูธบางอัน มันไม่ได้เป็นทุกอัน
อ๋อต้องไปโดนใช่ไหม
คืออย่างนี้พี่เวลาพี่เล่นบลูทูธเนี่ยพี่จะไปเพิ่มลดเสียงในมือถือกันเวลาอยู่ไกลๆอ่ะ ไอตอนเพิ่มไม่มีปัญหาไอตอนลดน่ะแล้วเราปิดเครื่องอ่ะแล้วเครื่องมันไปจำไอที่พี่ลดน่ะ
อ่า เออ
ตัวเลขจากที่มันต้องไป30มันไป 18 ก็กดตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้ทำไงดีฮะเนี่ย กดขึ้นอ่ะกดขึ้นปุ๊บ
นี่ไง
ขึ้นแล้วแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เหรอ
หรือไม่เราก็ ตั้งบลูทูธตั้งในมือถือเราเนี่ยให้มันสุดเลย
อ่า
แล้วเราก็ค่อยมาแต่งเสียงที่ตรงนี้
อ่า ตรงนี้นี่เองนะที่เขาลดไป
เนี่ย ใช่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นระบบมือถือไงอันนี้หนูไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าคือของพี่ เป็นรุ่นที่มันลดหรือไม่ลด
ฮะแต่ว่ามันมีวิธีแก้ใช่ไหมก็อย่างที่บอกกด
วิธีแก้ก็กด next
next ขึ้นไป
กด next ขึ้นไปหรือไม่แล้วก็เราอยากไปลดเสียงนั้นเรามาลดตรงนี้ก็ได้
อ่า
เรามาเพิ่มลดเสียงตรงนี้ก็ได้
คือเพิ่มลดเสียง volume ตัวนี้
ใช่ หลายคนบอกเสียงโอเคอยู่นะในราคาแค่เนี้ย
เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันเนาะ เบสนะ
สองดอกนะพี่
เป็นกี่นิ้วฮะเนี่ย
10 นิ้วค่ะ
6 10 10ไหม 10เนาะ
10 นิ้ว
อันนี้คือปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเนาะโอ้ได้เยอะเลยเนาะ
เนี่ยดังอยู่นะคะ
เช็คได้อีกนะ โอ้ได้อีกแล้ว
ใช่ อันนี้ไมค์ แล้วเราก็เข็นไปไหนมาไหนได้เลยเนี่ย ได้เลยเนี่ย เพราะว่าลูกค้าที่เขาทำตรงนี้มาเนี่ยเพราะว่าลูกค้าบางคนอ่ะเขาบอกเขามีไมค์แล้วเขามีไมค์แล้วทางศูนย์เขาก็เลยว่าเอ๊ะนั้นลองดูไม่มีไมค์หน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แต่จริงๆลูกค้าก็ชอบไมค์นะ
ฮะ
<laughs> ไมค์ที่มากับเครื่อง
<laughs> ฮะแต่นี่ก็ซื้อเพิ่มได้
แต่ ซื้อเพิ่มได้แต่
แต่ว่าต้องมีเสียบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เสียบไมค์หนึ่งไมค์สองได้หมดเลย
ฮะ
ได้หมดเลยแต่ด้วยตัวระบบมันอ่ะมันเป็นระบบใหม่แล้วโครงมันก็ดูซิมันเป็นโครงไม้พี่หน่งว่าไม้มั้ยหรือว่าไม้นะ
ไม้ไหม โอ้โหขึ้นเยอะเลยนะ ไม้ไหมไม้เรียบเหรอไม้ใช่ไหมฮะ
ไม้ แต่ไม้ไม่ได้หนาแบบไม่ได้เหมือนไอ้ปีศาจเจ็ดตาไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเพราะว่ามันคนละฟังมันคนละแบบกันนะคะ
อ่า แต่มันขึ้นรูปเรียบเนาะสวยเนาะ
รูปเรียบใช่ก็โอเคอยู่ ในราคาแค่เนี้ยมัน หนูมันจับต้องได้อะพี่
ฮะ
ฮะ ทำไมพี่จะมาพี่ไม่บอกหนูให้หน่อยเลยหนูยังไม่เสริมสวยเลยพี่
อ๋ออย่างเงี้ยสวยแล้วเหรอฮะเอ๊ะเดี๋ยวเขาเรียกหรือเปล่ามีอะไรต้องปรึกษาไหม
อ้าวลืม ส่งที เอาแม่พรุ่งนี้ก็ได้
แล้วก็พวกปีศาจเจ็ดตาหรืออะไรนี้ยังเข้ามาอยู่ใช่ไหม
จะตาเข้าค่ะอันนี้มันขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
M18 มันเป็นอะไรรุ่นที่แบบว่า M18 คอลัมน์เทพ
ใช่
อันนั้น
คอลัมน์เทพ
ถึงจะไม่มีโชว์ตอนนี้ก็ยังเข้ามาอยู่
เข้า
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว มันมีอะไรบ้างฮะปีศาจเจ็ดตาแต่ M18
แต่ เจ็ดตาเนี่ย เจ็ดตาเดี๋ยวเข้ามาเพิ่ม
ฮะ
แต่ M18 เนี่ยเข้า ต้นเดือนกุมภา
ฮะ
แล้วคอลัมน์เทพนี่น่าจะมีนา
ก็ออเดอร์ไว้ได้
ออเดอร์ไว้ได้เพราะว่าหนูก็บอกว่าให้ทันสงกรานต์นะคอลัมน์เทพเนี่ย
อืม ฮะ ใช่สงกรานต์นี้จะต้องมาอีกหนักอีกชุดหนึ่งเลยอ่ะ
แล้วพี่เชื่อไหมอะไรหายไป
ฮะ
RMV 6 สตอม
เออใช่
13,900
ไปแล้ว
หมด
หมดเกลี้ยง ฮะ
น่าจะ200ตัวนะพี่
เหรอแล้วพวกนี้แหละฮะพวกราคาย่อมเยา2,900อะไรยังมีอยู่ไหม หมดรุ่นไปแล้วใช่ไหม2,900ที่
ใช่ใช่
รุ่นเขาเรียกว่าอะไรรุ่นสร้างชื่ออะ
อ่ารุ่นตัว
ฮอตล็อก
ตัว2,900เนี่ยที่มันหมดเนี่ยเพราะว่าบอร์ดเนี่ยอย่างจีนเนี่ยเขาจะผลิตมาล็อตหนึ่งละ5,000พันบอร์ดหมื่นบอร์ดเนี่ย
อืม ฮะ
เราสั่งผลิตหมดแล้ว
อืม
พอมันทำหมดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะผลิตรุ่นใหม่ที่มันดีขึ้นมาเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัว3,590ก็จะทรงเหมือน2,990
อือหือ
นะคะ
ก็เพิ่มอีกนิดนึงแต่ว่าบอร์ดได้
ใช่แต่บอร์ดมันได้รุ่นใหม่ไง
ฮะ
มันเหมือนกับไอ้052E อ่ะคือมันจะมีเบสไมค์แหลมไมค์
อืม
echo ไมค์ delay ไมค์ repeat ไมค์ซึ่งจากเดิมเนี่ยมันมีแค่5ปุ่ม
อือหือ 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 อืม
แต่รุ่นใหม่ที่มันแพงขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะมันมี9ปุ่ม
อืม
ซึ่ง9ปุ่มอ่ะแล้วมันสามารถ twin บลูทูธได้
อืมอ๋อรุ่นเก่ามัน
และ
twin ไม่ได้
รุ่นเก่า twin ไม่ได้คราวนี้การที่เขาจะผลิตน่ะเขาจะผลิตแต่รุ่นที่มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเขาจะไม่ผลิตรุ่นที่ถอยหลังลงมาเพราะมัน
โอ้ twin ได้ด้วย ฮะ
twin ไม่ได้
อ่า
พอมัน twin ไม่ได้เขาก็ บอร์ดรุ่นนั้นหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ twin ได้ซะส่วนใหญ่เพราะว่าเผื่อลูกค้าซื้อเพิ่ม
ใช่ twin ได้เป็นส่วนใหญ่ ใช
ไอ้ twin เนี่ยลูกค้าอาจจะยังไม่เข้าใจหมายถึงว่าถ้าซื้อตัวแรกซื้อไปก่อน
่ ค่ะ ค่ะ
สมมติอ่ะสามเมื่อกี้เท่าไหร่3,000กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ซื้อไปก่อนตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าอยากเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราสามารถเอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปเกาะเพื่อเชื่อมโยงกันให้มันเล่นซ้ายขวาได้
ได้ ได้
โดยใช้โทรศัพท์ตัวเดียว
ได้
ความหมายของ twin คือตรงนี้
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าต้องการตัวใหญ่ๆแล้วงบน้อยๆหนูมีตัวนี้
นะฮะ อืม อืม
พยายามมาสรรหาตัวนี้ถือว่าโอเคในราคาที่เสียงโอเค
ฮะ
ในราคาเท่านี้แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าต้องการแค่
ฮะ
3,000 กว่าบาท
อ่า
อ๋อหนูลืมไป ตัวนี้ยังสั่งได้นะคะแต่ตัวเนี้ย3,990
ฮะ
น่ะ หนูเจอค่าส่งตัวเนี้ยเกือบ400
อ่า
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะ
ฮะ
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเนี่ย ตัวเนี้ยหนูขอค่าส่งเพิ่มสัก150
อืม
เพราะว่าค่าส่งมันแรงมากจริงๆเพราะอะไรที่ขนส่งด่วนอ่ะมันจะแพงแล้วหนูเลือกขนส่งที่เขาไม่โยนของเพราะสินค้าเราจะไม่แตกเขาจะมีประกันให้
ฮะ ฮะ อ๋อมีประกันด้วย
นะคะถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ยังมีของซึ่ง ในราคาแค่นี้ หนูมั่นใจว่าไม่แพงเลยเพราะหนูขายถูกกว่าศูนย์ส่ง นะคะตัวนี้เรามาจัดโปรให้ลูกค้าในช่วงปีใหม่นี้นะคะช่วงตรุษจีน
ฮะ